ครับมื้อนี้มาพบกับน้องอุ้งอีกแล้วเลยครับมื้อนี้น้องอุ้งคืออยากกินหัวหอมใหญ่ทอดกรอบครับ มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยว่ามีอย่างแน่มาเลยมาเลย ก็สิมีเกลือ โซดาแช่เย็น หัวหอมพริกปาปริก้าป่นด้วยครับ แล้วก็แป้งกรอบโกกินี่ตาโกกิเลยเฮาก็สิมาเฮ็ดกันเลยครับ เฮาก็มาเทโซดาใส่เลยครับ เทจะครึ่งขวดก็ได้ครับ เทอีกนิดนึงครับ พอแล้วครับ บัดนี้เฮาก็ใส่ พริกปาปริก้าป่นด้วยครับ แล้วก็ใส่เกลือ ใส่ลงไป ให้หมดแล้วบัดนี้เฮาสิมาเริ่มคนเลยครับ คนให้เข้ากันเลยครับ อือหือเอาหัวหอมทอดมาคลุกกับแป้งทอดกรอบครับ และเฮาก็จุ่มแป้งที่เฮาผสมไว้เลยครับ จุ่มจุ่ม คนเลย เฮาสิใส่ไฟปานกลางนะครับบ่ใส่ฮ้อนแฮง หัวหอมใกล้สิสุกแล้วครับ กลับเลยครับ นี่ครับ แล้วก็กลับอีก ครับคือจังโดนัทบ่ครับนี่ วงนี่ น่ากินแห้ง แซ่บๆเสร็จแล้วครับ หัวหอมทอดของเรา หอมหอมคีบไว้ คีบพักไว้ได้ครับ อันนี้ก็สุกแล้ว เป็นแต่แซ่บแห้งเบิ้งเบิ้งครับ นี่ อู้เป็นแต่แซ่บแห้งท่านผู้ชมแล้วบัดนี้เขาก็สิซิดเพื่อคำแซ่บเวอร์ครับ แซ่บเวอร์ โอเค นี่ เสร็จแล้วครับ หัวหอมทอด ขันมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขันท่านผู้ชมอยากกินก็อย่าลืมเอาไปเฮ็ดกันกินที่บ้านด้วยครับแซ่บๆเลย สวัสดีครับ อืม แซ่บแห้ง บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้าด้วยครับ